ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมนกกระจาบนะครับ พอดีผมเห็นว่าช่วงนี้เขามาทำรังที่ต้นยูคาข้างบ่อในสวนนะครับ เยอะอยู่ครับ ก็เลยมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งทางนู้นนะครับ ด้านหลังผมนู้นครับ ก็จะเป็นข้างบ่อสวนสาธารณะ ตรงนู้นก็ค่อนข้างมีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับก็จะมีนี่ตรงนี้เลยครับ ต้นนี้เลยครับ อยู่คาต้นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้นกเขาตื่นผมนะครับ บินหนีไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอนั่งเงียบๆอีกสักพักนะครับ คงได้ภาพนะครับ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้ก็มีนกจาบคานะครับ เกาะอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นครับบินไปอยู่กอไผ่ซะหมดนะครับ อยู่กอไผ่ฝั่งนู้น พอเห็นคนก็ ไม่บินมาใกล้รังเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาอยู่ทางฝั่งบ่อน้ำของสวนสาธารณะนั่นเองนะครับ เมื่อกี้นั่งอยู่ทางฝั่ง สวนของตัวเองก็ ไม่มีนกเข้ามาเลยนะครับ ก็ เขาจะบินเกาะอยู่ที่กอไผ่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ พอเห็นคน เขาก็ไม่เข้ามานะครับ ผมก็เลยมาส่องอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูใกล้ๆนะครับ พาเพื่อนๆเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ผมมีนกนะครับไปแล้วครับ นี่นะครับ ก็จะมีรังเขียวๆอยู่เลยครับ หญ้าเขียวๆอยู่เลย แสดงว่าเพิ่งเริ่มทำนะครับ แต่สองสามต้นนี้ไม่มีนะครับ ช่วงนู้นล่ะ มีตรงนู้นอีกต้นหนึ่งครับ รังนก ผมเดินมาไม่ได้ถือกล้องตัวซูมมานะครับ ก็เลยไม่ได้ซูมให้เพื่อนๆดูจากจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาจากจุดที่นั่งซุ่มดูนะครับ ซูมให้เพื่อนๆดูรังตัวใหม่นี้ครับ ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าด้านล่างยังไม่ได้ทำเลยครับ ทำเฉพาะด้านบน เพราะว่าปกติจะเหมือนไอตัวด้านบนครับ จะมี โถที่ห้อยลงมานะครับ ปากทางเข้าห้อยลงนะครับ แต่ไอ้สองรังนั้นที่ หญ้ายังเขียวๆยังไม่ได้ มี เจ้าตัว ปากทางเข้าห้อยลงมาเลยนะครับ แสดงว่ายังทำไม่เสร็จครับ ผมก็ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไปเมื่อกี้ เมื่อกี้เดินเข้ามาแป๊บหนึ่งก็ มีนก บินมาเกาะพอดีนะครับ นกกระจาบ ตัวนี้ก็บินมาเกาะ พอดีนะครับ แต่ก็เข้ามาพักหนึ่งแล้วครับ นกก็บินมาเกาะ ตัวนี้ก็เป็นรังที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ หญ้ายังเขียวๆอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้อง ทิ้งไว้ดูนะครับว่าตัวนกจะมาทำรังต่อไหมนะครับ ถ้ามาทำรังต่อผมก็จะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็นี่นะครับกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็นั่งเฝ้าอยู่นานพอสมควรครับกว่า นกจะกลับมานะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเขาอาจจะตื่นเราอยู่นะครับ พอเห็นคนเงียบๆไปสักพัก เขาถึงจะกลับมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งเงียบๆให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ นกกระจาบมาทำรังต่อตรงนี้นะครับ ผมก็จะนั่งเงียบๆสักพักนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ การทำรังของนกนะครับ ตอนนี้ผมเดินย้อนกลับมานะครับเพื่อนๆ ก็มาเจอนก อยู่บนต้นไม้ที่ผมนั่งซุ่มอยู่นะครับ เจออยู่หลายตัวเลยครับ หันหลังย้อนกลับมาก็เจอว่านกอยู่บนต้นไม้ที่ผมนั่งซุ่มอยู่เลยครับ เมื่อกี้บอกหันหลังย้อนกลับมา เดินย้อนกลับมาเหมือนจะไกลนะครับ จริงๆมันไม่ได้ไกลกันครับ อยู่ใกล้ๆกัน แค่ข้ามรั้วมาครับ ข้ามมองข้ามไปมองข้ามมาก็ คืออีกฝั่งรั้วนั่นเองนะครับ ก็เลย พอผมหันย้อนกลับมาว่าจะไปดูนกที่ต้นยูคาต้นเดิมก็เจอนกอยู่ด้านบนที่ผมได้นั่งซุ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูกันครับ รู้สึกว่าจะเกาะอยู่นู้นตัวหนึ่งครับนู่น อยู่เหนือรังของเขานะครับ นู่นนะครับ ก็ยังกลับมาไม่เยอะนะครับ หลังจากที่เขาตื่นผมไปเมื่อกี้นะครับ ยังกลับมาไม่เยอะ บินเข้ามาเกาะที่รังของเขาอีกตัวหนึ่งนี้นะครับ นกจาบคาตัวเดิมก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าบินข้ามฝั่งมาเกาะฝั่งนี้แล้วครับ นี่นะครับ บินไปรวมพลอยู่ฝั่งนู้นซะเยอะนะครับ นี่ผมเดินวนมาอยู่ใต้ต้นยูคาเลยนะครับ จุดนี้ นกเขาตื่นผมแล้วก็ไปหมดแล้วครับ มีรังที่ร่วงมาด้วยครับตกมา นี่ครับ น่าจะยังไม่เสร็จนะครับรังนี้ น่าจะโดนลมพัด ตกก่อนนะครับ นี่ครับ เพราะว่ายังไม่มี ด้านล่างนะครับรูด้านล่างยังไม่มีนะครับ ดูครับ น่าจะโดนลมพัดตกก่อนครับตัวนี้ ยังไม่เสร็จดี เมื่อกี้มันย้อนแสงนะครับ นี่ครับอยู่บนนี้ มีรังที่เสร็จแล้วแล้วก็รังที่ยังไม่เสร็จนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ลำลากันไปกับบรรยากาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ